กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคน
คอระฆัง
คอระฆัง
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ฉอฉิ่ง
ฉอฉิ่ง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชอกะเชอ
ชอกะเชอ
ยอผู้หญิง
ยอผู้หญิง
ดอชฎา
ดอชฎา
ตอปะตัก
ตอปะตัก
ฐอฐาน
ฐอฐาน
ทอนางมณโฑ
ทอนางมณโฑ
ทอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่า
นอเณร
นอเณร
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ถอถุง
ถอถุง
ทอทหาร
ทอทหาร
ธอธง
ธอธง
นอหนู
นอหนู
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ผอผึ้ง
ผอผึ้ง
ฝอฝา
ฝอฝา
พอพาน
พอพาน
ฟอฟัน
ฟอฟัน
ภอสำเภา
ภอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง
วอแหวน
วอแหวน
ศอศาลา
ศอศาลา
ษอฤๅษี
ษอฤๅษี
สอเสือ
สอเสือ
หอหีบ
หอหีบ
ลอจุฬา
ลอจุฬา
ออ่าง
ออ่าง
ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูก